DENZA D ไนน์ MPV ไฟฟ้าจากการร่วมทุนของ byd และ mercedes benz ขอต้อนรับเข้าสู่ NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน แล้ววันนี้ทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะพาทุกคนไปรู้จักกับรถยนต์ไฟฟ้าอีกแบรนด์หนึ่งนะครับ ก็คือแบรนด์ DENZA นั่นเอง ซึ่งแบรนด์นี้ก็เป็นแบรนด์ของจีนนะครับ จะเป็นการระดมทุนระหว่าง byd และ mercedes benz และรุ่นที่จะพาเพื่อนๆไปทำความรู้จักกันนะครับ ก็คือรุ่น ดี ไนน์ ซึ่งเป็น MPV ขนาดใหญ่ มีทั้งแบบ สี่ ที่นั่งและ เจ็ด ที่นั่งให้เลือก ซึ่งรุ่นนี้นะครับได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการในจีนเมื่อไม่นานนี้เอง และหลังจากเปิดตัวนะครับ ก็มียอดจองถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน คันใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สำหรับ DENZA D ไนน์ จะมีความน่าสนใจยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ สำหรับ DENZA D ไนน์ นะครับ ก็จะเป็นรถ MPV ที่มีความหรูหรา ภายนอกออกแบบให้ดูมีความพรีเมียม ด้วยกระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่ ไฟหน้า แอล อี ดี กาบข้างโครเมียม ไฟท้าย แอล อี ดี เชื่อมถึงกัน พร้อมลวดลายกราฟิก ภายใต้แนวคิด Into the Meteor Aero มาพร้อมล้ออลลอยขนาด สิบเก้า นิ้ว ตัวรถถูกสร้างขึ้นบน e-platform สามจุดศูนย์ ของ byd ขนาดของตัวถังนะครับจะมีความยาว ห้าพันสองร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ มิลลิเมตร และสูง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ระยะฐานล้อจะอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยสิบ มิลลิเมตร และสำหรับภายในนะครับจะเป็นห้องโดยสาร MPV สุดหรู เจ็ด ที่นั่งแบบ สองบวกสองบวกสาม ใช้วัสดุลายไม้และสีเปียโนที่หรูหรา มีช่องเก็บของใต้ช่องระบายอากาศด้านล่าง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบ สอง ก้านท้ายตัด ติดตั้งหน้าจอควบคุมกลางขนาด สิบห้าจุดหก นิ้ว ติดตั้งระบบออโต้อัจฉริยะ DENZA Link และจอ Full แอล ซี ดี ขนาด สิบจุดสองห้า นิ้ว คันเกียร์แบบคริสตัล รองรับการอัปเกรด โอ ที เอ เบาะนั่งแถวหลังติดตั้งหน้าจอขนาดใหญ่ สอง จอ มีที่ควบคุมบริเวณที่พักแขน หน้าจอขนาดใหญ่มีฟังก์ชันความบันเทิงครบครัน ระบบเสียง Dynaudio ติดตั้งระบบควบคุมเครื่องปรับอากาศเหนือแถวที่ สอง และ สาม พร้อมซันรูฟคู่ ม่านบังแดดไฟฟ้าคู่ ประตูบานเลื่อนกระจกปิดเสียง สอง ชั้นทั้ง สี่ บาน ตู้เย็นติดตั้งระหว่างเบาะคู่หน้า เพื่อให้เบาะแถวที่ สอง ใช้งานได้อย่างสะดวก Wireless Charger แบบ Quick Charge สาม ตำแหน่ง หน้าจอควบคุมฟังก์ชันต่างๆ ภายในรถ สามารถปรับเบาะได้ตามสรีระหลากหลายถึง สิบ ทิศทาง และเบาะยังหุ้มด้วยหนังนัปป้า เรามาดูด้านสมรรถนะและพละกำลังกันบ้างนะครับ ซึ่งทาง DENZA D ไนน์ นะครับ จะมีรุ่น Plug-in Hybrid แล้วก็รุ่น อี วี ด้วยนะครับ โดย DENZA D ไนน์ รุ่น Plug-in Hybrid จะมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร พ่วงกับ Turbocharger จับคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้า ให้ระยะทางรวมทั้งโหมดไฟฟ้าและโหมดน้ำมันถึง เก้า ก้าร้อยสี่สิบห้าถึงหนึ่งพันสี่สิบ กิโลเมตร และ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลเมตร ในโหมดไฟฟ้าล้วน พร้อมกับระบบชาร์จเร็ว แปดสิบ กิโลวัตต์ ส่วนรุ่น อี วี นะครับ จะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้ระยะทางสูงสุด หกร้อย กิโลเมตร ต่อ หนึ่ง การชาร์จ พร้อมระบบชาร์จเร็ว หนึ่งร้อยหกสิบหก กิโลวัตต์ สามารถเลือกได้ทั้งระบบขับเคลื่อน สอง ล้อ และ สี่ ล้อ ระบบความปลอดภัยนะครับ ก็จะมี Denza Pilot พร้อมเรดาร์ความละเอียดระดับ ห้า มิลลิเมตร จำนวน สิบสอง ชิ้น เรดาร์อัลตราโซนิก ยี่สิบสี่ ตำแหน่ง ระบบถอยจอดอัตโนมัติ และระบบความปลอดภัยอีกมากมาย อาทิ ระบบจอดรถอิเล็กทรอนิกส์ อี พี บี ระบบจอดรถออโต้โฮล ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว ระบบกระจายแรงเบรก ระบบควบคุมการทรงตัวบนเนิน ระบบตรวจสอบดิสเบรก ระบบเตือนการเปิดประตู ระบบช่วยบนทางลาดชัน ระบบควบคุมป้องกันการพลิกคว่ำ สำหรับราคาของ DENZA D ไนน์ นะครับ จะมีราคาจำหน่ายอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นห้าพัน หยวน ถึง สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน หยวนนะครับ สำหรับรุ่น Plug-in Hybrid หรือว่าคิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง ล้าน ถึง สองจุดสองเจ็ด ล้านบาท และรุ่น อี วี นะครับ หรือว่ารุ่นที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ราคาจะอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่น หยวน ถึง สี่แสนหกหมื่น หยวน หรือคิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น ถึง สองล้านสามแสนหกหมื่น บาท และรุ่นท็อป สี่ ที่นั่งนะครับ จะมีราคาอยู่ที่ หกแสนหกหมื่น หยวนนะครับ หรือประมาณ สามจุดสาม ล้านบาท รุ่นนี้จะผลิตเพียง เก้าสิบเก้า คันนับตั้งแต่เปิดตัว เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ส่วนคลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Go!